สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องป๊อปที่ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะมื้อนี้น้องป๊อปสิพาพี่น้องได้มาเบิ่งราคางัวประจำวันที่19กันยายน65นะคะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าราคางัวมื้อนี้เป็นจั่งใดนะคะ พี่น้อง พ่อสวัสดีค่ะ ตัวนี้บ่ค่ะงัวพ่อ
เออ
อยากเปิดไว้เท่าใดค่ะค่าตัว
อ๋อ ตัวนี้บ่ท้องตัวนั้นจะท้อง
ราคาเท่าใดค่ะ
อ๋อตัวนี้ห้อง38,000ตัวนี้ 39 ท้องว่างท้องว่างงัวแยกลูกไหม
38ท้องว่างบ่ค่ะ ท้องว่าง งัวเพิ่งแยกลูกเนาะค่ะพาลูกแล้วตัวพ่อ
ลูกตัวเดียว
ลูกพาลูกแล้วตัวหนึ่งเนาะ
อืม
ถ้าได้สมอีกเนาะแม่เนาะ
อย่างเงี้ย
สูงประมาณเท่าใดค่ะพ่อนี่130บวกได้บ่
130บวกที่เขา40นี่แหละ
เนาะสูสี40เนาะพ่อเนาะ
เออ
งัวมาจากไสค่ะพ่อ
ว่าอุตุฟอนเฮาเนี่ย
งัวมาจากอุทุมพรเนาะค่ะ นี่พี่น้องราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
ส่งฟรีได้จักโลค่ะ
ฮะ
ส่งฟรีได้จักโลค่ะ
บ่ได้ส่ง
บ่ส่ง
<laughs> บ่มีรถ
ส่งฟรีบ่ได้บ่มีรถเนาะแต่คันได้ราคากันก็สิเสียค่าส่งให้คือเก่าแหละเนาะพ่อเนาะ
เออเสียคือเขา
นี่นะคะ พี่น้อง งัวมาตะอุทุมพรพิสัยนะคะ นี่ พานลูกมาแล้วตัวหนึ่งเด้อพี่น้องสูงประมาณ130บวกได้นะคะ เพิ่งแยกลูกออกไปงัวทันได้ขึ้นอีกเด้อ หางยาวลามดีอยู่นะคะ สูงดีอยู่เด้อพี่น้อง นี่เบิ่งหน้าตานะคะ เบิ่งสะดงสะดือแข้งขา หาง บ่ดอกบ่ด่างเด้อค่ะพี่น้อง รับประกันตำหนิบ่นี่พ่อขาโทขาถอน
รับ ประกันมาสวนสแนว
รับให้เบิดเนาะค่ะเนาะ
หมดลูกมันยังปลอดภัยหมด
นี่ค่ะ นมซีนะคะ
นมก็งาม
อันตัวนี้เด้พ่อ
ตัวนี้อยาก39
อยากได้39 ต่อรองได้เนาะ
ราคาเปิด ต่อรองได้คือกัน
นี่เด้อพี่น้อง รับประกันตำหนิให้คือกันเนาะค่ะ
รับประกันมาสวนสแนว
ตัวนี้
มันบ่มี
สีสูงกว่าตัวนี้อยู่เนาะพ่อเนาะ
140บวก
140บวกเนาะพ่อเนาะนี่เนาะสมหยังไว้ค่ะพ่อนี่
ได้สมโต
สมหยังก่อ
บ่ท่านได้สมพอโต
อ๋อบ่ทันได้สม
ว่าอยากลูกไหม
พันอ๋อเพิ่งแยกลูกคือกันแม่นบ่ค่ะ
เออว่าอยากลูก
อันนี้ก็เพิ่งแยกลูกมาคือกันเด้อทันได้สมจักโตเนาะท้องว่างทั้งคู่เนาะพ่อเนาะ
เออ ว่าต้องว่า
รับประกันตำหนิให้คือกันนะคะ งัวมาจากหม้องเดียวกันเด้อค่ะพี่น้อง ขอบหูดำดีเด้อแข้งขานะคะ เบิ่งเล็บ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ดอกบ่ด่างดอกค่ะ หางก็บ่ดอกเด้อ อันนั้นติดขี้เล็กน้อยนะคะ บ่แม่นดอกเด้อค่ะนั่น นี่ค่ะพี่น้อง หางก็ยาวดีอยู่นะคะ คันมักก็โทรมาต่อรองได้เด้อค่ะพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
มีอยู่
ขอเบอร์หน่อยค่ะพ่อ
098
098ค่ะ
424
424
5961
5961ห้อยหยังค่ะ
พ่อใหญ่เทียบ
ห้อยเทียบอุทุมพรเนาะพ่อเนาะ ค่ะ โทรมาต่อรองเอาได้เด้อพี่น้องคันมักนะคะ หมานๆเด้อค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
โชคดีโชคดีเอาไว้บ่ฮัด
แม่หวัดดีค่ะ เปิดราคาไว้เท่าใดน้อค่ะนี่โคมนี่
56,000
56ต่อรองได้บ่ค่ะแม่
ได้อยู่
ต่อรองได้เนาะราคานี้เนาะ อันลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วค่ะแม่
ลูกได้2 เดือนกว่าแล้วล่ะ
2 เดือนกว่าแม่เพิ่นพาลูกมาจักโตแล้วค่ะ
ลูกแรกนี่แหละ
ลูกแรกเนาะ นี่นะคะพี่น้อง สูงประมาณเท่าใดน้อแม่เพิ่น140ได้บ่
40 กว่าพู้นแหละ
140บวกเนาะแม่เนาะ ลูกเพิ่งได้2 เดือนเนาะแม่เนาะ นี่เด้อลูกเพิ่น ลูกเพิ่นมีใบเกิดบ่แม่ บ่มีใบเกิด สมโตธรรมดาไว้เนาะ แต่ก็สูงอยู่เด้อลูกก็ได้เกือบส่ำแม่นะคะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ แม่สูงประมาณ140บวกนะคะ หางก็บ่ดอกบ่ด่างเด้อค่ะ รับประกันตำหนิให้บ่นี่แม่ ขาโทขาถอนรับให้เบิดเนาะ นี่นะคะงัวมาแต่ไสเนาะ
ว่ามาแต่อุทุมพร
งัวมาแต่อุทุมพรนี่เนาะ แม่มีเบอร์ติดต่อบ่เนาะค่ะแม่ อ๋องัวมาแต่หม้องเดียวกันกับโตว่างหันสองโตว่างหันเนาะ นี่เด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้แม่เลาจับนะคะว่างหันพ่อ จับไว้สองโตอันนี้แม่จับไว้อีกโคมหนึ่งนะคะ งัวมาแต่หม้องเดียวกันอุทุมพรเด้อคันมักก็โทรไปได้นะคะ เครื่องดำดีเด้อพี่น้อง เพิ่นรับประกันตำหนิให้คือกันค่ะ หางบ่ดอกบ่ด่างเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงโตยาวดีอยู่นะคะ ตัวนี้อยากสูงอยู่ดอกค่ะนี่ นมซีเด้อพี่น้อง นี่นะคะ มักก็โทรไปได้เด้อพี่น้อง ลูกก็หนาดีอยู่นะคะ ลูกเพิ่งได้2 เดือนแม่ทันได้สมอีก หมานๆเด้อค่ะแม่ขอบคุณค่ะอ้ายหวัดดีค่ะ เปิดราคาไว้เท่าใดน้อค่ะนี่ 48,000ต่อรองได้เนาะค่ะ ท้องว่างบ่ค่ะนี่
สมโตไว้18มื้อ
สมโต18มื้อทันรับประกันเนาะ สูงประมาณเท่าใดอ้ายนี่
สิบ่ได้155อยู่
150บวกเนาะ150กว่าอยู่ดอก เบิ่งเทียบใส่คนเนาะค่ะ
อ้ายก็180
สูงดีอยู่นะคะ หนังหนาดีเนาะ โครงสร้างใหญ่ แข้งขาดำดีเด้อพี่น้องรับประกันตำหนิเนาะอ้าย ขาถกขาถอน
ถอนมูลบอก
ส่งฟรีเด็กโลค่ะ
100 โล
100 โลนะคะพี่น้อง
ไปได้ใกล้เติบอยู่
เด้อขอบหูดำดีลูกกระทบใหญ่จักหน่อยนะคะ
ละเอียดพุ่นละ
โครงสร้างดีเนื้อหนังดี
แม่นอยู่หนังหนาแข้งขาใหญ่เด้อพี่น้อง เบิ่งเล็บเบิ่งสะดงสะดือนะคะนมซีเนาะอ้ายเนาะ พานลูกแล้วตัวนี้อ้าย พานลูกแล้วตัวหนึ่งแยกไปแล้วเนาะ หางยาวลามดีเด้อค่ะพี่น้องบ่ดอกบ่ด่าง เงาหางใหญ่ดีนะคะปุ่น เครื่องดำนะคะ มากระโทรมาต่อรองเอาได้เบอร์ในอ้าย
ตัวนั้นก็แม่น
ตัวนี้
ตัวนี้28,500
28,500
แยกลูกไหม
เพิ่งแยกลูกเนาะค่ะพาลูกแล้วตัวค่ะตัวนี้
ตัวนี้สองตัว
พาลูกแล้วสองตัว
นมยังไข่กลางใจ
ต่อรองได้คือกันเด้อพี่น้องว่ามาตะหมองเดียวกันนะคะ แข้งขาดำดีอยู่เด้อพี่น้อง นมยังไข่เอ่งเป่งอยู่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่งแยกลูกไปนะคะ อันนี้น่าจะแน่นอน สูงประมาณเท่าไหร่อ้ายนี่
135อยู่บ่
130บวกได้เนาะ
เพราะว่า
หางนั่นบ่แม่นดอกเด้อค่ะนั่น
บ่มีหางรับประกันรับประกัน
ติดตมนะคะ รับประกันตำหนิให้คือกันเด้อค่ะตัวนี้ ขาถูกขาถอนเอามาขึ้นรถเนาะอ้าย
แม่น
นี่เด้อพี่น้องเครื่องดำดีอยู่ค่ะ หางติดตมเล็กน้อย เอาไปเลี้ยงยิ่งน้อยก็สิขึ้นตัวขันว่าหัวตะแยกลูกเนาะพี่น้อง นี่ค่ะขอบหูกระดำอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ส่งฟรีได้100 โลนะคะ ราคานี่ต่อรองได้เกษตรกรเขาถึงได้เด้อ เบอร์โทรติดต่อในอ้าย
063
063ค่ะ
739
739
7294
7294
งอย่างซุ่มหน่อยนะ
หอยหยังเกาะ
ให้แซมครับ
หอยแซมย่างซุ่มหน่อยค่ะ โทรมาต่อรองเอาโหลดนะคะพี่น้องหมานๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ พอเปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะค่ะนี่
ครับ
55บ่ค่ะ
ครับ
55ลูกมีใบบ่พ่อ
บ่ได้เอาใบมานำสั่ง
แต่ว่ามีอยู่
มีอยู่
ลูกไผค่ะนี่
ลูกบอกเอียงก็เฮ้ยต้องลูกบอกเอียงก็ ลูกบอกเอียงก่อน KF
KF31 ลูกแม่เนาะ โอ้ หนาดีอยู่นะคะพี่น้อง ลูก KF31 สูงประมาณเท่าใดพ่อแม่มัน
138
138ได้เนาะ พานลูกแล้วเจ้าโตนี่พ่อ
สองครับนี่ลูกตัวที่สอง
อันนี้ตัวที่สองเพิ่น ได้เดือนแล้วค่ะนี่
หกเดือน
ว่า6 เดือนแม่ให้ได้สมอีกอยู่เนาะ
บ่ท่าน
ลูกตัวที่สองเด้อค่ะนี่ยืนอยู่นี่ รับประกันตำหนิบ่นี่พ่อขาโทกขาถอนรับให้บ่
ขาถูกขาถอนมาใหม่ขาถูกขาถอนนอนหนาแม่มึงเอา
ค่ะ ส่งฟรีได้จักโลพ่อ
ฮะ
ส่งฟรีได้จักโลค่ะ
ส่งฟรี
<laughs> 100 โลได้บ่
ได้เศร้ารถบ่อยบ่ได้
<laughs> 20 โลบ่โอ้ย2 ปีได้20 โลเด้อพี่น้อง สิออกจากกันศรีสะเกษไปล่ะ <laughs> นี่นะคะ ลูกเคฟ31ว่าซั่นค่ะพี่น้องลูกแม่เด้อ
จังไหนเพิ่นสัมภาษณ์จังไหน จักเพิ่นสัมภาษณ์
หนังหนาดีอยู่นะคะ นี่นะคะพี่น้อง จักหน่อยแม่ก็น่าจะขึ้นอีกแล้วนะคะ ลูกได้ตั้งมา6 เดือนแล้วทันได้สมอีกอยู่ว่าซั่นพี่น้อง หางยาวลามดีอยู่เด้อ เป็นงัวไทยกลางนะคะ ผู้ใดกำลังหาอยู่ราคาเบาๆนะคะ บ่ถือว่าเตี้ยเด้อค่ะพี่น้องนี่ มันอยากจ่อยจักหน่อยนะคะ ลูกกินนมเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ลูกเพิ่นรับประกันตำหนิให้เบิดว่าซั่นค่ะ ขาทกขาถอน นมซีเด้อพี่น้อง บ่มีติ่งดอกค่ะ พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะพ่อ ขอเบอร์ติดต่อเนี่ยค่ะ
เว้ยน้ำเพิ่น
089
089
148
148
7810
7810ห้อยหยังค่ะ
บาทครับหอยบาท
ห้อยบาท อันงัวมันตาไสนอค่ะนี่
ว่าอยู่อุทุมพรนี่แหละครับ
อ๋อหอยบาทอุทุมพรพี่น้อง งัวมาแต่อุทุมพรนะคะ โทรมาต่อรองราคานำเพิ่นเอาได้เด้อ หมานๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องป๊อบกาฝากเอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อบแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ